ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่น้ำตกตาดฟานแล้วนะครับ
ใครมีแมสสำรองบ้าง
อยากจะโหน zipline อยู่แต่ว่า
ที่นี่เขาไม่ใส่กันแล้ว
เดี๋ยวไปดูกันก่อนครับว่าจะเป็นยังไง น้ำตกตาดฟาน เป็นไฮไลท์เลยนะตรงนี้ zipline โอ้ ตาดฟาน
อ่าตอนนี้ทุกคนรอปี้อยู่เดี๋ยวจะไปเอามาให้ปี้
อืม อืม โอ้ดิ ของดีของดี
ยูทูบเบอร์
ของดีของดีครับ
มันหนักเลย
อันนี้อันนี้อะไรครับโสม โสมเนาะ
สมเกาหลีฮะ
ครับ
สมเกาหลีบำรุงร่างกาย เหมาะสำหรับไอ้ควยโง่
ควยโง่คือ คือภาษา เวียดนามนะครับ
อันนี้นะ
อันนี้อันนี้อะไรครับ
ตัวนี้เป็นดองอะไรนะ
ท้องขาเลี้ยงผา
ขาเลียงผา
อืม
บอเฮีย มีตัวอย่างให้ชิมไหม ฮะ กดชิมเลย
ชิมเลย
เห็นไหม มีที่เดียวนะครับ
มีที่เดียว
มีที่เดียวที่
น้ำตกตาดฟาน
น้ำตกตาดฟานนะ
ครับ
ปากเซนะ
ปากเซครับ
โอ้
ยอดครับ
มหัศจรรย์มาก
อือหือ อันนี้พังพร
เออเติมมาหน่อย
โอ้โหของแท้เลย
มันเป็นระบอดนี่มันเป็นได้ยังไง ขายรู้จักบาท หนึ่งพันบาท
อืมโสมโสม
เขาทำสวยเนาะ
ครับ
ทำตอนนี้ เอาไปโชว์ไม่ต้องกิน
ใช่โชว์สวย ไอไอไอ zipline มันไปทางไหนทางไหน
ที่บ้านมันอยู่ข้างในอาจจะเล่นบอลหรือจังไหน
อยากเล่นอยู่ทันบ่
ท่านเพราะว่านัดกันชั่วโมงนึงมันเล่นแค่สามสิบนาที
เหรอ
ถ้าเล่นแล้วน้องสิจองให้
จองให้แล้วเดินไปเดินเข้าไป
แม่
เออเล่นเล่นไปผมผม
เล่นแม่นบอ
แม่น ผู้เดียว
เดี๋ยวแป๊บนึง
ฮะ ไปจะไปเล่นอยู่เนี่ย มาแล้วสามา ไปไหม
พี่ไฟจะไปค้นสลิงบอค่ะหนูจะจองไว้เลยนี่ค่ะ
อ่าผมไป
น้องพิมพ์จองไว้
คนหล่อคนเจ้าชู้และคนเจ้าชู้ว่าคนอะไร
มามามา ชิมกาแฟ
ครับ
โอ
มีกาแฟ
้
ครับ
ของแท้ของ
ฮะ
แล้วคนเจ้าชู้เขาว่าอะไร
แท้
คนละ
ฮะ
คนละใจ
สดจากไร่ สดจากไร่
แล้วไอ้ไอ้
อันนี้น้ำผึ้งเดือนห้า
รู้จัก
ครับ
ของแท้
หมากไหม รู้จักหมากไหมพวก ที่บ้านเขาบอกว่าซื้ออะโวคาโดไปฝากไปซื้อที่นี่เลยใช่ไหมหรือมีที่ไหน
แมนจะซื้ออยู่นี่ค่ะมันมีอยู่นี่
อืม
ไม่มีที่อื่นอีกแล้วใช่ไหม
จ้า
มันมันถูกกว่าไทยใช่ไหม
จ้า
นี่เรามาชมมาดึง ไอ้อะโวคาโด
สามโล
อะโวคาโด
นี่ไอ้เดี๋ยวเราไปถึงพ่อนี่นี่
อืม มาตามมาเด้อตามมาโลดมา เอ้าไม่มีใครไป เอ้า
ผมเป็นยังนี่เป็นยังกับพี่เบิ้งน้ำตกตรงนี้ เขาจูบยันไป
โอ้ นี่นะครับน้ำตกตาดฟาน เอ๊ะแต่ตรงนี้มันสูงนะแต่ว่า มัน ขึ้นเขามาเนาะ ขึ้นเขามาแม่นบ่
แม่นจ้ะ
เออ นี่มาถึงแล้ว นะครับน้ำตกตาดฟาน สบายดีตาดฟาน ตาดฟานรีสอร์ท น้องไกด์นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไป ที่ซิปไลน์นะครับ ทางเดินไป เดินมาแล้วครับมาถึงแล้ว ที่ น้ำตกนะครับซิปไลน์ โอ้
คนบอกว่าให้อยู่
โอ้คนบักหลายเว้ย ถ้าคนหลายก็บ่ต้องก็ได้เด้อ มัน
บ่ได้ค่ะเขาเป็นกลุ่มไปน้ำกัน
หืม
เขาเป็นกลุ่มเข้าไปน้ำกันหนูจองไว้แต่เด้นี่
บ่อ๋อโอเคโอเคใช่จ้ะ
มันบ่แม่นว่าสิเล่นผู้เดียวส่วนโตก็คือมันสิเป็นไปเป็น้กลุ่มเป็นกลุ่มเข้าไปเป็นรอบเป็นรอบเป็นรอบ
โอ พอไปเป็นรอบเนาะ
แม่
โอ้ดูสิ โอ้โห ยอดอีหลีว่ะ คนหลายคนหลาย อืม ครับ ไปทางไหนอะทีนี้ นี่ก็ลงทะเบียน
เป็นคน
<laughs> ออกสู่
ไปใส่อุปกรณ์กับพนักงานเลย เดินนั่นนี่แหละไปใส่อุปกรณ์ให้
ใส่อุปกรณ์
ดีเล่นน้ำเขาสี่คนเลย
อ๋อไปไปนำกันเลยเนาะ
จ้าไปน้ำกันจังแรก
อ๋อใส่อุปกรณ์ทั้งนี้ทั้งนี้ นี่ โอ้ยสูงหลายหลาย ยาก ไม่มีคนหลาย นี่มาแล้วมาแล้ว อืม เดี๋ยวซ้อมก่อน
หย่อนขา หย่อนขาลงไป เอ็นตัวมั้งหลัง อันนี้จับเบาๆเวลาพี่จะเบรกขยับมากดลง
อ๋อ โอเคเนาะ
นี่ครับ โอเคปลอดภัยครับ พี่ถ่ายเองใช่ไหม พี่ไม่ถ่าย
มีให้ให้ถ่ายด้วย
อ๋อมือถือพี่นะครับ
มาดูครับ ต้องลองดู สักครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> สักครั้งหนึ่ง เราไม่ต้องมาลองสักครั้งหนึ่ง ในชีวิต นะครับ แล้วเราลงไปดู ขาก็เริ่มสั่นเหมือนกัน
เดินเข้าไปเกี่ยว safety ไว้ครับ ของพี่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอใช่ไหม
ถ่ายถ่าย
ของพี่มีตั๋ววิดีโอด้วยไหมครับ
ได้ได้เอามือ
โอเคงั้นพี่เอามือถือให้ให้ให้ไกด์
พี่จะเอา เอามือถือหรือว่าเอา
มือถือพี่อยู่ไหนครับ
ไม่มีไม่มีเอาเอานี้ได้ไหม
ได้ครับ
ผมจะได้ไม่ต้อง
ปล่อยขาไปครับอ่าค่อยๆปล่อยขาไป สามสองหนึ่งไปครับ แล้วก็เอามือซ้ายจับข้างล่างนะครับเอามือขวาจับข้างล่าง ประมาณนี้อ่าว่าเราจะตัวเอง ใช่นั่งลง
อันนี้ใช้ใช้มือขวาใช่ไหม
อืม ใช่ครับ อันนี้จับประมาณนี้
ครับ
นั่งลง นั่งเลยครับพี่ ปล่อยขาไป
ไปเลยวู้ วู้ ยอดเลย มันมากดูข้างล่างครับ โอ้เส้นที่สอง เส้นที่สองครับ ว้าวเริ่มชำนาญแล้ว
ยอดครับ
เริ่มชำนาญแล้ว อ่าผ่านเส้นที่สองมาแล้ว โอ้ย
ก้าวยาวๆครับก้าวยาวๆก้าวยาวๆเลยทิ้งน้ำหนักลงไปที่ขาเหยียบลงไปแรงไม่ต้องใช้แรงแขนนะครับ มองไปที่ปลายทาง
ครับ
อืม
ยางไปพี่
เอ็นโตขนาดเอ็นโตขนาดไปย่างเลยเราจะถือให้ ไป
เดี๋ยวสิพี่ซันก็นี่
นั่งลงครับปล่อยขาไปก่อนปล่อยมือข้างบนเลยไม่ต้องจับอ่า เอาละครับสามสองหนึ่งไป มองกล้องอย่างเดียวเลย สุดยอดเลยครับ
ยอดครับ โอ้แจ่มมาก
เจ๋งมากอ่าอันนี้เราก็เดินขึ้นครับ ประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับตอนนี้ แต่ว่าเดินขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่ทางลาดนะ อันนี้ไม่ไม่สูงเท่าไหร่พี่ เออ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินไป แล้วก็ไปนั่งพัก ที่ศาลานะครับ เอาเดี๋ยวนั่งพักก่อน
ครับ
นั่งลงอันนี้เราจะไปเส้นสุดท้ายครับตอนนี้
นี่ครับไปเลย สุดยอด